สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาเดินชมตลาดสด อำเภอ Si Songkhram District นครพนมนะครับ อันนี้บริเวณหน้าตลาดลานจอดรถ ด้านหน้าก็จะมีแผงลอตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ก็จะขายแผงเป็นลอตเตอรี่ ทางเข้าก็จะเป็น ร้านขายผัก ร้านเจเมนะครับ ผักสด แต่คนขายไม่อยู่ เดี๋ยวพาเดินเลาะตลาด หาซื้อกับข้าวเข้าบ้านครับ อันนี้ร้านขายดอกไม้ เดี๋ยวจะต้องซื้อดอกไม้ไปไหว้พระเหมือนกัน เดี๋ยวพาเดินเลาะดูก่อน ตลาดสด อำเภอ Si Songkhram District นครพนม อันนี้ร้าน ขายหมู อันนี้ขายเนื้อ นี่ ขายเนื้อ เนื้อวัวนะครับ สดสด ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายปลาต้ม แม่ค้าสวยๆนี่ ขายปลาส้ม อันนี้จะเป็นร้านขายปลาสดปลานิล อันนี้ก็ปลาแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ปลาดุก อันนี้ขายปลาตองป่ะครับ ปลาจีน ปลาตองมุมีเนาะ อ๋อทางคุณตีครับผม อันนี้ขายน้องวัวนะครับ น้องวัว ปลาหอยขม โอ้ อันนี้ปลาสดๆครับ อันนี้ขายจังใดครับนี่
100เดียวจ้า
100เนาะครับ
ตัวเล็ก50
เอาอยู่ครับเดี๋ยวยางเลาะเบื้องต้นครับ ปลาตองกาย นี่ครับปลาตอง สดสด
ตัวค่ะตัวใหญ่ตัวเล็กมีค่ะ
ที่เพื่อนเอือบไว้พร้อมหนึ่งโมมี่บ่ครับ
จะไว้พร้อมนึ่งนะคะนี่ร้านไหนนี่ค่ะ
อ๋อฟังทั้งคุณบอกครับผม ตลาดอันนี้ผลไม้ พวกลองกององุ่นแอปเปิ้ลมีขายหมดมะขามก็มีนี่มะขาม โอ้ครับนี่ปลากดนี่สดๆ
120
120ปลาดุก อันนี้ปลาย้อนบ่ครับ
จ้า
ปลาย้อน ปลาคอ
ปลายอนปลาตองจ้า
ปลาตองปลาตองที่เพิ่นเอือบไปหนึ่งมีปะ
มีค่ะนี่ค่ะ
ใส่
แล้วก็มังนั่นค่ะ
อ๋อท่านบอก โอ้ อันนี้ก็ปลาเอาครับเชิญแซ่บครับขอบคุณหลายๆ
ปลาหมาน้ำของตาลโลละ 150
อันนี้ ปลาหูหมาดติ
ค่ะไม่ถึงเบ็ดตัวเดียวอันนี้ปลาเลี้ยงเหมือนปลานิลของโลละ80
อ๋อ
บาทปลาเพาะปลา
ครับเดี๋ยวผมย่างมังกรเด้อครับผม
จ้า
ปลาอันนี้ปลาเข็งครับปลาเข็ง นี่มาเบิ่งปลาเข็ง Si Songkhram นี่ครับ ใหญ่กว่าปลานิลนี่ครับนี่ โอ้หน่อไม้สม ขวดจักบาทครับแม่ไง3 บาทเนาะโอ้เอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวร้านย่างมึงจะเข้ากัน ปลาตองปลาตองเอือบ คน ขายจังไหนนี่ ไปใส่อะไรไหมค่ะ
ค่ะบอก
ฮะ
250
คนไปขายผู้ใดขายเจ้าวะ จะกินเขาก็ได้อย่าเฝ้า เดี๋ยวข่อยสิย่างมาซื้ออยู่ข่อยย่างรอบมันก่อน อันนี้ภายในตลาด อันนี้แม่ค้าใจดีนะครับ
จ้าแม่ค้าใจดีค่ะแม่ค้า
ผักพายครับผักพายใครเคยเห็นมาเบิ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ
จ้าแถมสองก็ได้ค่ะแม่ค้าใจดีค่ะ
อันนี้ภายในตลาดเด้อนี่เด้อนี่ อันนี้ปลา อันนี้ปลาอีตูเนาะ ขายจังไหนนี่
โลละ150
150อันนี้ยังอันนี้
ปลาดูค่ะ
ปลาโด ปลาโดคือเฮ็ดจังไดไว้ครับนี่
ปลาดูอันนั้นเอาไว้เป็นนึ่งค่ะจ้าหมักปลาดูหมัก
มักแล้วเนาะ
จ้า
ขายจังไดนี่
โลละ150
คือกันเนาะครับเดี๋ยวผมย่างมาเอาน้ำครับ ภายในตลาดเด้อนี่เด้อ ตลาด Si Songkhram นี่อันนี้เป็นกับข้าว
จ้าผลไม้จ้า ฮะ10 บาท
ร้านยายพลานี่
มาตักตามาตักซิ
มีอย่างนี้ครับนี่
อันนี้หมกปลาจ้าหมก อันนี้หมกไข่ปลาหมกไก่หมกปลาซิวหมกหน่อไม้หมกปลาหัวมาจ้า
อ๋อเอานี่อันนี้มกนึงครับ
จ้า
อันนี้สมปลาน้อยตี
จ้าส้มปลาน้อยจ้า
เอาผสมปลาน้อยน้ำ
อันทอดบ่ละ30 บาท
อ๋อนี่ครับ ซื้อกับข้าวเมื่อกินครับ เดี๋ยวผมย่างมาเอาเด้อ
เอาอันนี้หมกหนึ่งเนาะส้มปลาน้อยถุงหนึ่ง
เดี๋ยวผมย่างมาเอาแป๊บนึงครับ
จ้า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 
นี่ล่องกลาง ภายในตลาด มีแต่เนื้อแสบๆครับพี่น้อง มาเบิ่งเด้อใครได้ผ่านมาอำเภอ Si Songkhram นี่อย่าลืมมาแวะตลาดนี่ เป็นตลาดที่ สะอาดสะอ้านดี บ่เหม็นครับ บ่สกปรก รักษาความสะอาดดีครับ ผู้คนอัธยาศัยดี ย่างกายกะเอื้อนกินข้าวครับ ตามฉบับของคนอีสานนั่นแหละครับ
อ๋อถ้าเสาร์อาทิตย์เราก็ผูก
นี่ค่ะ ใบมะกรูด ผักแพรวเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ตลาดอำเภอ Si Songkhram ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ